สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ FC แฟนคลับนะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับ ช่องวิถีปัญหา Official นะครับคลิปแรกนะครับตั้งแต่ หายไปนะครับ 3-4 วันนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ หน้าจอพังพี่น้องก็แสบตาครับ นะครับก็เลย นะครับไว้ลงคลิปไว้ไลฟ์สดแต่เมื่อเช้านี้นะครับก็ได้ไลฟ์สดนะครับก็มี พ่อพ่อแม่แม่นะครับได้เข้ามาพูดคุยทักทาย นะครับกันเหมือนเดิมนะครับได้เข้ามาให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ไม่ลืมช่องวิถีพัฒนา Official ที่ยังอยู่เป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับให้น้องฮักแพงนะครับน้องฟ้าใสนะครับ ยังเป็นพ่อแม่ฮักที่ คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกมากล่าวมาทักทายนะครับหลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็มาพบมาพ้อมาพูดมาคุยนะครับมาถามข่าวมาทักทาย นะครับช่องวิถีบรรเทา Official ยังเหมือนเดิมยังอยู่ที่เดิม นะครับ เราจะดูความสำเร็จนะครับของน้องฮักแพงไปด้วยกันเราจะคอยสนับสนุนนะครับคอยเป็นกำลังใจนะครับ คอยเป็นแรงเชียร์แรงผลักดัน นะครับให้น้อง นะครับเหมือนเดิมนะครับ ที่หายไปก็เพราะหน้าจอโทรศัพท์นะครับพังนะครับแล้วก็ไปซ่อมนะครับกลับมาพี่น้อง กะเลยนะครับ ได้มาทำคลิปนะครับ บอกกล่าวนะครับคือเก่าพี่น้องมาพูดว่าจา กันนะครับ สำหรับวันนะครับ เปิดฤดูกาลนะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องนะครับใกล้เข้ามาทุกที นะครับเหลือเวลาเพียง10วันนะครับเราก็จะได้พบ นะครับกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับกับน้องฮักแพง กับโชว์ นะครับ ใน ฤดูกาลแรกนะครับฤดูกาลใหม่ฤดูกาลแรกของวงหมอลำ นะครับน้องใหม่นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ แล้วเฮาก็สิได้พบได้พ้อกับโชว์สุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับเต็มระบบนะครับ ทั้งระบบแสงสีระบบไฟระบบจอระบบเวทีนะครับต่างๆนะครับเฮาก็สิได้ส้ม นะครับได้รับชมนะครับในวันที่31สิงหานี้ นะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดนะครับต้องการนะครับ ที่จะเดินทางนะครับไปบ้านแพง นะครับสนามกลางบ้านแพงนะครับเพื่อไปชมสดๆด้านหน้าเวที นะครับกะ ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับทั้งไปและกลับนะครับสนุกสนาน ไปให้กำลังใจศิลปินที่ท่านรักไปให้กำลังใจศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับไปให้กำลังใจทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไปให้กำลังใจผู้บริหาร นะครับ สำหรับท่านนะครับ ไหนไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับ ก็มีนะครับบัตรกลุ่มปิดนะครับ129 บาท ทักไปที่เพจนะครับ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซึ่งเป็นเพจใหม่ที่เพิ่นตั้งขึ้นมานะครับ พี่น้องเข้าไปติดตาม เข้าไปกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ ไปดูเงื่อนไขนะครับต่างๆนะครับ แล้วเขาก็ตามบัญชีนะครับ เป็นบัญชีใหม่นะครับ เป็นบัญชีของ ธนาคารกรุงเทพของซอนุชแล้วก็บอสโจนะครับยมนินทร์นำวงศาอนงนุชนำวงศานะครับ เป็นบัญชีกรุงเทพนะครับ โอนเงินไปแล้วก็129 บาท แล้วก็ส่งสลิปไปที่ นะครับเพจซื้อบัตรออนไลน์นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ แล้วเพิ่นก็สิส่งลิงก์กลับมาแล้วก็เฮ็ดตามเงื่อนไขที่เพิ่นบอกมานะครับ แล้วก็กดเข้ากลุ่มนะครับ แล้วเพิ่นสิดึงเข้ากลุ่มไว้พี่น้อง นะครับ เพื่อที่จะได้ชมนะครับกลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เหมือนกันนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนองค์กรสนับสนุนศิลปินที่ท่านรักนะครับ ที่เรารักหรืออยากจะดู นะครับ โชว์อะไรของน้องแพงมีโชว์อะไรบ้าง นะครับ แสดงบทบาทอย่างนะครับเราน้องแสดงเป็นอย่างไรนะครับ การพัฒนาการของน้องนะครับ ดีขึ้นทุกวันทุกวันพี่น้องนะครับก็ติดตามทางช่องไลฟ์สดนะครับ ตอนเย็นของช่องแม่ติ๋มนะครับ กะเห็นน้องร้องกะร้องได้ดีนะครับ พัฒนาขึ้นทุกวันนะครับ หรืออยากสนับสนุนคะแนนน้ำใจนะครับ วันเปิดวงให้น้องฮักแพงน้องฟ้าใสหรือแม่ติ๋มนะครับ ก็สนับสนุนไปได้นะครับในช่องทางนะครับต่างๆที่ได้แนะนำไปนะครับ ก็คือนะครับสำหรับน้องฮักแพงก็คือนะครับ ทักไปหาแม่แหม่มก็ได้นะครับโอนไปบัญชีที่แม่แหม่มก็ได้หรือว่า ตอนไลฟ์สดก็เข้าไปชม แล้วก็โอนไปตามบัญชีนะครับที่ทางช่องไลฟ์สดแจ้งนะครับ เพื่อเป็นกำแนนแล้วก็คอมเมนต์ว่า เท่านี้เท่านี้ให้น้องฮักแพงให้ใครบ้างให้น้องฟ้าใสให้แม่ติ๋มบ้างก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านพ่อพ่อแม่แม่นะครับ อยากสนับสนุน นะครับ หรือเราซื้อบัตรกลุ่มปิดก็ทักไปที่เพจนะครับ ได้เลยนะครับ เราจะได้เข้าไปร่วมนะครับให้กำลังใจนะครับ น้องฮักแพงน้องฟ้าใสหรือทีมงานนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับเข้ากับสิได้เห็นนะครับ พี่น้องโชว์ต่างๆนะครับ ระบบเครื่องเสียงระบบไฟสวัสดระบบ แสงสีเสียงทุกอย่างเต็มระบบนะครับ31สิงหานี้นะครับ ก่อนที่จะ ทำการเดินสายนะครับออกงานนะครับ เป็นวงแรกนะครับที่เปิดฤดูกาลแล้วก็เป็นวงหมอลำน้องใหม่ นะครับ ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกนะครับของ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ6768เนาะพี่น้องเนาะ กะ รอติดตามผมผลงานนะครับกันได้เลยนะครับ ก็หวังว่านะครับพ่อแม่นะครับ อยากดูนะครับรอดูนะครับ สำหรับ การแสดงของน้องฮักแพงนะครับ น้องฝึกฝนทุกวันพัฒนาขึ้นทุกวันนะครับพี่น้องก็ เรานะครับอยากดูอะไรที่ ใหม่ๆที่น้องจะได้รับนะครับ <coughs> เราอยู่ด้วยกันมานะครับสู้ด้วยกันมา 5-6 เดือนนะครับพี่น้องก็ ใกล้แล้วนะครับเหลืออีก10วันนะครับ10กว่าวันนะครับ31สิงหานะครับ เราได้ชมนะครับท่านที่เดินทางไปก็ จองตั๋วจองห้องนะครับ จองห้องนะครับห้องพักรีสอร์ทนะครับพี่น้องนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสนุกสนานขอให้ทุกท่าน ม่วนๆนะครับ คาดว่านะครับ คนจะเยอะแน่ๆนะครับเพราะว่า เป็นหมอลำน้องใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็คิวงานก็ประมาณเกือบ200งานแล้วนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับถ้าเปิดวงมาแล้วคิวงานน่าจะ200กว่าแน่นอนนะครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับพี่น้องก็ยินดีกับองค์กรนะครับที่บอสโจสอนุชนะครับที่ได้ โอ้ลงทุนเยอะนะครับซื้อรถนะครับ เพื่อที่จะ มา ใช้งานนะครับ ป้ายแดง5คันรวดนะครับโอ้โหสุดยอด6ล้อนะครับ ไม่ธรรมดานะครับงานนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ป้ายแดงทั้งนั้นนะครับโอ้สุดยอดมากๆนะครับ โดยการบริหารงานของนะครับเฮียหน่อยบอสโจสอนุชนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับก็รอติดตามรอเชียร์รอชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้นะครับกับช่องวิถีบ้านนา Official นะครับ ที่ได้หายไปนะครับ 4-5 วันก็เพราะซ่อมโทรศัพท์นะครับวันนี้ได้กลับมาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ยังให้การติดตามนะครับยังเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ